ความน่าสงสัยของสลากต่างๆจากองค์กรต่างๆนะครับทางผมแล้วก็สสธนเดชได้เข้าไปพูดคุยกับผอ.กองสลากนะครับเพื่อ ตั้งข้อสังเกตกับปัญหาที่เกิดขึ้นและในวันที่เข้าไปเนี่ยก็ไปพร้อมกับผู้พิการทางสายตาและนักกีฬาผู้พิการทางสายตาด้วยนะครับเพื่อเอาข้อสังเกตต่างๆไปแจ้งกับทางกองสลากก็ขอสรุปนะครับจากที่ไปคุยกันมาก็คือกองสลากเนี่ยจะ มีสลากออกมางวดละหนึ่งร้อยห้าล้านเล่มนะครับตีไปก็พันกว่าล้านฉบับแล้วก็ได้แจกจ่ายให้กับมูลนิธิต่างๆรวมถึงบุคคลธรรมดาและทางกองสลากเองก็ได้มีการปรับตัวนะครับนั่นก็คือพยายามจะออกสลากอย่างที่เราเห็นกันหกตัวเรียกว่า แอล หก แล้วก็กำลังจะออกเป็น แอล สาม ก็คือให้เลือกซื้อทั้ง สองตัวและสามตัวได้นะครับอย่างที่เคยทำกันมาเพื่อป้องกันสลากเกินราคาแต่สิ่งหนึ่งที่เราตั้งคำถามแล้วก็ชี้แจงกองสลากไปไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นนะครับว่ามีบริษัทที่ตั้งพร้อมๆกันในวันเดียวเพื่อมารับโควต้าจากมูลนิธิต่างๆแต่สิ่งที่เราตั้งคำถามครับคือทุกวันนี้เรามีแพลตฟอร์มของกองสลากเองที่เป็นของภาครัฐที่สามารถซื้อออนไลน์ได้และมีของภาคเอกชนที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการซื้อจะเป็นไปได้หรือไม่ที่มีการฟอกเงินเกิดขึ้นไม่ใช่แค่การที่เบียดบังเงินที่จะได้จากผู้พิการหรือทหารที่ผ่านศึก แต่ถ้ามีทุนสีเทาทุนสีดำ มากว้านซื้อสลากต่อจากผู้พิการ ทำไมผู้พิการถึงต้องขายครับสิ่งที่กองสลากและทางผอ.โรงพยาบาลอ่ะองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ชี้แจงเนี่ย ผู้พิการหลายคนนะครับไม่สามารถที่จะออกมายืนขายสลากได้ไม่สามารถที่จะทำการออกมานอกที่พักได้เพราะหลายคนไม่ใช่แค่ตาบอดหลายคนแขนขาขาดหลายคนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือหลายคนพิการมาอย่างยาวนานจนถึงวันนี้อายุแก่เฒ่าไม่สามารถดูแลตัวเองได้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้คนกลางมารับและไปขายต่อนั่นคือ คำอธิบายของผู้นำองค์กรที่ได้รับสลากไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ชี้แจง ทั้งผมและคุณธนเดชรวมถึงพรรคประชาชนได้ชี้แจงไปว่าณวันนี้เทคโนโลยีไปไกลกว่าเดิมมากแล้วครับเราสามารถที่จะขายสลากออนไลน์ได้แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้ที่ลงชื่อผู้ที่พิการผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งอย่างเท่าเทียมโดยการตัดผ่านบัญชี แต่สิ่งที่ทางกองสลากได้ชี้แจงคือทางกองสลากเองไม่ได้มีอำนาจเพียงพอที่จะเข้าไปล้วงลูกและตรวจสอบของมูลนิธิได้ในขั้นต่อไปก็คือทางผมและพรรคประชาชนและสสธนเดชก็จะไปยื่นเรื่องให้กับทางมหาดไทยกรมการปกครองในการตรวจสอบการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการที่มาร้องเรียนว่าอย่างเช่นในเคสของกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีผู้ที่ตาบอดจริงๆเนี่ยจากร้อยกว่าคนมีแค่ห้าคน และห้าคนเหล่านั้นหลายคนพอร้องเรียนว่าไม่ได้รับก็ถูกตัดชื่อออกจนเหลืออยู่เท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อถ้าเอาเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็น่าจะเป็นการโอนเงินออนไลน์ให้ตรงกับผู้ที่จะได้รับไม่ใช่เป็นการที่ไม่มีบัญชี หรือไม่สามารถตรวจสอบแบบออนไลน์ได้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับเราไม่ใช่แค่มาตีแผ่อย่างเดียวแต่เรายังพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยและอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดสมมุติผมเป็นทุนสีเทาหรือทุนสีดำ มากว้านซื้อต่อ แค่ใบละสิบบาททุกวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาขายห้ามเกินแปดสิบบาทแต่ในความเป็นจริงหนึ่งร้อยบาทที่เราเจอกันหรือถ้าเป็นเลขชุดหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลองคิดตัวเลขกลมๆนะครับ แค่หน่วยงานเดียวรับไป ล้านฉบับ กำไรฉบับละสิบบาท แค่แค่นั้นนะครับต่องวดได้กำไรสิบล้านบาท ถ้ามากกว่านั้น จะกำไรกี่สิบล้าน เดือนหนึ่งยี่สิบกว่าล้านปีหนึ่งสองร้อยกว่าล้านบาทเขาสามารถเอาเงินสีเทามาซื้อสลากแล้วก็มาขายต่อให้จากเงินสีเทามันกลายเป็นเงินสีขาว แล้วก็ไปปนเปื้อไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ใช้เงินในการซื้อเสียงไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ซึ่ง หลายคนอาจจะมองว่าแค่มาตีเรื่องสลากของผู้พิการหรือทหารผ่านศึก มันแค่เป็นเงินไม่เท่าไหร่ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่แต่สำหรับพรรคประชาชนทั้งผมและสสภูมิกลับมองว่ามันสามารถก้าวไปถึงการฟอกเงินและทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินได้การที่เราเข้าไปคุยกับผอ.กองสลากก็จะทำให้ทางกองสลากเนี่ยได้พยายามที่จะนำสลากต่างๆเข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วก็ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันโปร่งใสยิ่งขึ้นซึ่งณวันนี้นะครับทั้งผมและสสภูมิเองก็ได้พยายามติดต่อไปที่ทางกระทรวงมหาดไทยรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเราจะนำเรื่องทั้งหมดนี้นะครับส่งปปท ปปช สตง ปปงและ ดี เอส ไอ เพื่อสืบให้ได้ครับว่าบริษัทเหล่านี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างไรทำไมจึงจดทะเบียนวันเดียวกันและจดทะเบียนก่อนที่จะได้รับโควต้าเพียงไม่กี่วัน และมาสอบเส้นเงินกันครับว่าจะมีนักการเมืองคนไหนไหมที่เกี่ยวข้องกับเส้นเงินนี้และเส้นเงินนี้นำไปใช้เพื่อการใดเป็นการซื้อเสียงหรือเป็นการฟอกเงินเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันครับ